สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับลุงดมลำปาวในตำนานเล่าขานครับ วันนี้มารายงานตัว กับเรื่องอาถรรพ์ เรื่องวิญญาณเรื่องลี้ลับเรื่องสยองขวัญครับพบกันที่นี่ครับ วันนี้จะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับ คำว่าศีลห้าครับ คนที่เคย สมทานศีลห้าแล้วก็ผิดสัจจวาจา ผิดศีลห้านั่นเอง เราไปฟังเรื่องราวของคนที่ผิดศีลห้าว่าจะเป็นยังไงพร้อมๆกันครับ บนหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่แถบภาคอีสานเหนือ ชาวบ้านอยู่ที่นั่นนะครับก็ยัง มีวัฒนธรรมเดิมๆอยู่ สมัยก่อนนี้เขาก็จะใช้ คาดไถด้วยไม้ครับ ใช้แรงควาย เอามาเป็นเครื่องทุ่นแรง ทำไร่ทำนากัน พอตก15ค่ำวันพระ เขาก็จะหยุดทำไร่ทำนา ทางหมู่บ้านทางผู้นำเขาจะมีกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็น แข่งร้องรำสารพัน ไปพัฒนาวัดวาอารามต่างๆแล้วแต่ผู้นำ จะมีกิจกรรมจัดขึ้น เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม เพื่อหล่อหลอมชาวบ้านให้สามัคคีกันครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้ได้เกิดเรื่องราวขึ้น กับชายแก่ผู้หนึ่งครับ เขาบอกว่าแกเคยบวชเรียนมาก่อน แก มีเวทมนต์มีเรื่องเวท แล้วที่สำคัญแกเลี้ยงกุมารทองไว้ แกชื่อตาคำครับ ตาคำนี้ เขาเล่าว่าตาคำ เป็นหมอผี ที่ คอยรักษาคนเจ็บคนไข้ ป่วยนิดป่วยหน่อย อาการไม่หนักมาหาแกก็แกจะรักษาให้แล้วก็ หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ แม้แต่เด็กสมัยก่อนเด็กก็เขาเรียกเด็กเป็นโรคอะไรคลอดใหม่ๆเป็นโรคกำเริบใช่ไหม ครับนั่นแหละครับ เขาก็จะเสกเป่าน้ำมนต์ให้กินแล้วก็เป่าก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง บางคนโดนคุณไสยโดนของเข้ามา หาแกแกก็ รับรักษาอย่างดีหายเป็นปลิดทิ้งทันที ชื่อเสียงของแกนี่ล่ำลือไปหลายต่อหลายหมู่บ้านครับ จนมีคู่แข่ง จนมีคนอิจฉา คน หมอผีอีกหมู่บ้านหนึ่ง เขาทำมาหากินไม่ได้เพราะว่า คนไม่เชื่อถือคนกลับมาเชื่อถือตาคำคนก็มุ่งหน้ามาหาแต่ตาคำใครก็เอ่ยชื่อตาคำตาคำตาคำแห่งหมู่บ้านแห่งนี้ จนกลายเป็นที่อิจฉา หมอผีต่างหมู่บ้านก็วางแผนกับเมียเขา เขาคุยกันว่า นี่เธอ ไปจัดการไอ้ตาคำแก่เนาะ ฉันยอมเสียสละให้เธอ ไปเป็นเมียของมัน เธอหลอกมัน เอาของของฉันไปเพื่อถอดมนต์เวทมนต์ของมันมันจะได้เสื่อม เราจะได้ทำมาหากินเธอฟังฉันนะเธอไปจัดการให้ฉันทีฉันยอมเสียสละให้เธอเป็นของมัน หมอผีวางแผนกับผู้เป็นเมียของเขาครับ ส่วนเมียเขาก็บอกได้เลยพี่ฉันยอมเพื่ออนาคตของเราสองคนฉันยอมไปเป็นเมียของไอ้ตาแก่นั้น ทั้งสองคนก็วางแผนกันเรียบร้อย ก็มุ่งหน้าไปบ้านตาขำครับ เขาบอกว่าตาคำเนี่ยเคยบวชเรียนนะจนได้วิชาเวทคนเฒ่าคนแก่ว่าอย่างนี้ตาคำนี้ไปเรียนมาจากพระอาจารย์สายป่า จนได้วิชาอาคมมาอย่างแน่นแล้วก็ วันพระวันศีลเนี่ยแกก็จะทำสมทานเข้าห้องพระ สวดมนต์ไหว้พระอยู่ตลอดเวลา เขาว่าอย่างนั้นคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง วันหนึ่งแม่ม่ายคนนี้นะครับที่เป็นเมียหมอผีเนี่ย เดินทางมาหาตาคำ บอกว่า ลุงคำลุงคำ ลุงคำจ๋าลุงคำ ฉัน ทำค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้นฉันเป็นไฟอยู่ที่ลับเนี่ย ลุงคำช่วยแก้ไฟตัวนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันทำมาค้าขายแล้วก็ไม่ขึ้นลูกผัวก็ทิ้งหมดลุงคำแก้ทีแก้ฉันทีฉันไม่ไหวแล้วฉัน ตกอับเต็มทีแล้วลุงคำแก้หน่อยนะ ลุงคำหยุดนิ่งครับ ไม่ตบปากรับคำแต่แกก็นิ่งอึ้งไป สักพักแกก็พูดขึ้นว่า ได้สิ ใจเย็นๆให้มืดค่ำก่อนค่อยทำกลางวันไม่ได้คนมันเยอะ เดี๋ยวข้าทำให้แกใจเย็นๆหลังจากนั้น พอตกค่ำมาครับตอนตกค่ำมาตาคำก็ทำพิธี ใต้ต้นไม้ใหญ่ในยามค่ำคืนครับให้กับแม่สาวคนนั้น ตาคำหลงกลอีกครั้งหนึ่งครับพิธีที่เหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา กลับกลายเป็นวิธีถอนเวทมนต์ของแก ออกจนหมดสิ้น โดยที่แกไม่รู้ตัวแกก้าวผิด โดยที่แกผิดคำ มั่นสัญญาผิดศีลห้าที่เคยให้กับ อาจารย์ที่แกเคยร่ำเรียนมา นั่นก็คือศีลห้าสัจจวาจาที่ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมานั่นเองครับ ไม่กี่วันต่อมาครับเวทมนต์คาถาที่ตะคำที่เคยรักษาผู้คน ที่เคยหายอย่างปลิดทิ้งก็เสื่อมหายไปทีละน้อยละน้อยครับจนในที่สุดผู้คนก็ ไม่มาหาแกเลย กลายเป็นว่าเสื่อมศรัทธา ผู้คนต่างนินทากันลือกันให้ทั่วว่าตะคำแก ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาผิดศีลห้าครับ สุดท้ายตาคำเนี่ย ก็กลับกลายไปเป็นหมอผีอยู่ในวัดป่าแห่งหนึ่ง อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนั่นแหละครับ พอตก วันพระ15ค่ำ วันที่เขาพักแรมตาคำก็จะนั่งใต้ต้นไม้เหม่อลอย นึกถึงวันเก่าๆ แม้แต่เมียแกที่เคยอยู่กับแก ก็หนีไปกับผู้ชายคนอื่น นี่ก็เป็น เรื่องราวที่ผู้เฒ่าผู้แก่มาเล่าให้ฟัง ก็เลยนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน กับคนที่ผิดศีล5ผิดลูกผิดเมียเขาผิดสัจจวาจาครับก็เลยกลายเป็นอย่างนี้น่าอนาถใจยิ่งนักครับ ขอบคุณกับการติดตามตำนานเล่าขาน ลุงดมลำปาว ขอบคุณห้องอัด ห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ